ขอโทษนะครับที่ยื่นไมค์ไปไม่บอกก่อน อยากให้มีส่วนร่วม เพลงหน้ามาเต้นด้วยกันได้นะครับ มันไม่ได้เกียนอย่างไรวันนี้ ไม่ไงก็เห็นว่าเขาร้องได้ก็อยากให้เขาร้องนะครับอ่า ไม่ใช่ก็ยื่นไมค์ให้ตัวเองร้องบ่อยแล้วไง ก็เผื่อแผ่คนอื่นบ้าง เนาะนะฮะ แม่ ดื่มน้ำหน่อยนะ เดี๋ยวขออัดเสียงไว้หน่อยนะ จะไปเปิดตอนกินน้ำที่บ้าน รู้สึกมันไม่ได้รสชาติเท่าไหร่ ฮะเหนือ อ๋ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งไปสุพรรณมา อ่านะฮะ นะฮะจบไปแล้วสี่เพลงด้วยกันนะฮะสี่เพลงด้วยกัน เป็นไงฮะฟังเพลงเดิมๆเบื่อไหมฮะ จริงไหม เอองั้นเราร้องเพลงเดิมๆไปเรื่อยๆเนาะ ไม่หรอกก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาก็หาเพลงใหม่ๆมาร้องเรื่อยๆนะฮะอาทิตย์หน้าจะสอบแล้วย้ำนะฮะ จะบอกว่าอาทิตย์ต่อไปไม่ได้มานะ อ่านหนังสือสอบนะครับ ก็ก็ให้ทุกคนได้มีเวลาว่างไปหาคนอื่นบ้าง ฮะ แหม ลิเคยนั่งเล่นเกมจับผิดนะ วงได้หลายหน้าเลย อ่ะ อ่ะนะฮะอีกหนึ่งเพลงในวันนี้นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้เพลงนี้ร้องนานแล้วนะครับจนน้องเขามีซิงเกิลซิงเกิลใหม่ไปแล้วนะครับจะเอาอันเดิมของน้องเขามาร้องนะครับก็ใครร้องได้ก็ช่วยร้องนะฮะกับเพลงนี้จะรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าทำใจที่เหงาเฝ้าคิดถึง รักเธอเธอลอยมาแต่ไกลที่ดูนาฬิกาเธอได้เวลาจะเดินโทรหาเธอที่แล้วที่อยู่ไรมา ข้างในใจตอนเขาถึงเธอถึงดียังไง แค่ได้ยินเสียงเธอก็เธอหายใจสบายใจไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนำเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
You're my soul. Yeah, I love you.
เอาช่วยร้องหน่อยเด้ออีกหน่อยจะจำเนื้อไม่ได้แล้ว เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนก่อนนอนตอนเดินไปฉันก็ยังเห็นเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเลย อ้าว ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนำเดินข้างในใจ บอกใครทำไม ฉันมีเจ้าของก็คือเธอ ให้คุณ baby ใจเราไปหาตลอดเวลาเลย lady ที่ก็ถึงเธอถึงเธอถึงดีอยู่ทุกนาทีของ baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอแต่ยังละเมออยู่ตรงนี้เพียงแค่เห็นนาฬิกายังเดินไป ยังมีเธอเข้าออกทุกวินาทีที่หายใจฝันถึงเธอทุกคืน twenty four seven ฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครให้ไปเออ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครทำไมว่าใจฉันมีเจ้าของก็คือเธอ เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ